ดอกหนึ่งครับ
ดอกนี่กำลังงามเลยจ้ะนี่ ผึ้งข้าวใหญ่จ้ะ
พอมีสามจูมเนาะ
จ้ะ
จูมนี่บ่เห็นขาเลยเนาะ
จ้ะ คุณนะ
โอ้ย กำลังพอดีงามครับรุ่นนี้
กำลังงามจ้ะนี่ นี่จ้ะพี่น้อง
ผ่อไปเรื่อยอยู่ครับ
เพิ่นอยู่แนวนี้เด้อจ้ะนี่
ขาเพิ่นสั้นเนาะ เพิ่น จ้ะ อยู่ใต้ใบตองครับ
อุ้ย พูดจ้ะ
พอเลยครับ
จูมนี่ จูมเพิ่น
สองครับ
โอ้ย พี่น้อง ดอกเพิ่น สวัสดีจ้า มาพบพ้อกันอยู่ป่าจ้าพี่น้อง พาเข้าป่าเลาะหาเก็บเห็ดจ้า ไปลุ้นกันเบิ่งจ้า สิมีหยังให้เฮ็ดหยังให้เก็บแหน่จ้า ไปกันเลยจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านเข้ามาติดตามรับชมครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัด สก คือเก่าครับ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันพุธครับ วันที่ 16 เดือนกรกฎาคม ปี พ.ศ. 2568 ครับ มื้อนี้ก็พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาเลาะเก็บเห็ดคือเก่าครับ มาอยู่กันกับไม้ป่าบ้านหนองเม็กครับ ตำบลในคา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าครับ มื้อนี้ก็มาเลาะโซนทางเจ้าของหาประจำครับพี่น้อง เมื่อวานนี้บ่ได้มาครับ เมื่อวานไปอีกโซนหนึ่งครับ มื้อนี้มาลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าสิได้สิหมานส่ำใดครับ บ่ได้มาสองมื้อครับโซนนี้ หยุดไปสองมื้อครับ เมื่อวานนี้ก็บ่ได้มาครับโซนทางนี้ เมื่อวานไปโซนอีกโซนหนึ่งครับ ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ว่าสิได้สิหมานสิได้มีเห็ดหยังเกิดใหม่ได้เก็บแหน่ครับ ไปครับ ผึ้งดำจุ่มแรกแหกหมานครับ สี่ห้าดอกอยู่เนาะอยู่นี่
จ้ะ กำลังงามจ้ะพี่น้อง พอดีเลย
มื้อนี้กลับมาโซนทางเจ้าของหาเนาะ
จ้ะ
ลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิได้สิหมานเห็ดหยังส่ำใดครับ หมู่เดียวกันเนาะ
ป๊าดพี่น้อง
ดอกงามแฮงครับ
อุ้ย ขาอวบๆ อ้วน
ๆ บ่ได้มาสองมื้อเนาะ
จ้ะ
เมื่อก่อนก็หยุดครับ เมื่อวานก็ไปอีกโซนหนึ่งครับ มื้อนี้กลับมาโซนเจ้าของหาครับ
ผึ้งขาลายจ้ะ ดอกใหญ่อวบแฮง
กอแดงครับ ผึ้งขาลายครับ
ขาน้อยเนาะผม
ผึ้งน้ำอ้อยครับ ถ่านน้อยครับ เกิดเป็นรอบที่สองแล้วเนาะ
จ้ะ
เกิดบ่หลายครับ ผึ้งดำสองจุ่มครับ เกิดห่างๆ เนาะ
จ้ะ
เทื่อออกเป็นหมู่ครับ เป็นแผ่น
พี่ดอก จุ่มอ้วนๆ จ้ะ ดอกกำลังงามจ้ะ ขาอ้วนแฮง สองจุ่มจ้ะ ปวกดอกเดียวเนาะ โอ้ หางเพิ่นยาวๆ ค่ะ ขาลายจ้ะ จ้ะพี่น้อง พี่ดอกนึง จุ่มงามๆ จ้ะ
บางใบไม้ครับ
ดอกหนึ่งจ้ะ
ผึ้งขมิ้นครับ โอ้ย
ดอกใหญ่แฮง ผึ้งดำจ้ะ ไว้สองดอกจ้ะ งามแฮงพี่น้อง ขาใหญ่ ผึ้งดำจ้ะ
ผึ้งขมิ้นครับ
ขมิ้นอีกจ้ะ ดอกเดียวแฮงจ้ะ เห็นแต่ขาเพิ่นจ้ะพี่น้อง
ดอกสมบูรณ์เนาะ
งามเนาะ
สองดอกครับ
สองดอกจ้ะ ดอกนี่ โอ้ย ยังงามเนาะ แต่ว่าเพิ่นใหญ่จ้ะพี่น้อง ยังแข็งอยู่เลย ผึ้งขมิ้นจ้ะ ขาเพิ่นสิสั้นๆ เนาะ
ต่อแดงครับ ผึ้งดำครับ
เพิ่นใหญ่บ่เบิด ใหญ่เบิดนี่เป็นเหงาเลยเด้ พี่จ้ะ
ผึ้งดำครับ พี่น้อง โอ้ย ดอกพอดีงามเลยเนาะ
จ้ะ
เป็นเงาเป็นจุ่มครับ
ไว้ก่อนเนาะ ดอก
ไว้ก่อนบ่
จ้ะ
ผึ้งขาวใหญ่ครับพี่น้อง
ดอกเพิ่นพี่น้อง
โอ้ยเนาะ
ดอกใหญ่แฮง ขาอยากผุแหน่ ลำบึกเลย
ดอกหนึ่งครับ
ดอกนี่กำลังงามเลยจ้ะนี่ ผึ้งข้าวใหญ่จ้ะ
พอมีสามจูมเนาะ
จ้ะ โอ้ย งามแฮงพี่น้อง พี่
ครับ จ้ะ อีกจูมหนึ่ง
อีบ่าวนัด
ดอกนี้มันจูมครับ
จูมเป็นจูมเลยจ้ะนี่
นี่ครับอีกดอกหนึ่ง จูมนี่บ่เห็นขาเลยเนาะ
จ้ะ คุณนะ
โอ้ย กำลังพอดีงามครับรุ่นนี้
กำลังงามจ้ะนี่
ลักษณะหม่องเพิ่นอยู่ครับ คันบ่สังเกตดีๆ นี่ก็บ่ฮู้เนาะ จูมที่สี่ครับ อยู่ใกล้กันเนาะ
จ้ะ ใบตองปกเพิ่นไว้ดอกนี่ มีแต่ดอกงาม
ๆ จูมหนึ่งครับ
จูมจุกุพี่น้อง
มามื้อนี้ได้หลายดอกพี่น้อง
จ้ะ หมานอยู่จ้ะพี่น้อง มามื้อนี้ นี่จ้ะพี่น้อง
พ้อไปเรื่อยอยู่ครับ
เพิ่นอยู่แนวนี้เด้อจ้ะนี่
ขาเพิ่นสั้นเนาะ เพิ่น จ้ะ อยู่ใต้ใบตองครับ
อุ้ย ผัว
เรื่องรสชาตินี่ โอ้ยเนาะ บ่ต้องห่วงครับ จุ่มๆ เพิ่นนี่
แซ่บเนาะ เห็ดผึ้งขาวจ้ะนี่
คันบานจั่งค่อยสิบ่ปานใดเนาะ
จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง
จูมหนึ่งครับ
อุ้ย
โอ้ย
ขา ดอกตุปู อุ้ย พูนจ้ะพี่น้อง ผึ้งข้าวใหญ่เนาะ ดอกจูมเพิ่นจ้ะ
พอเลยครับ
จูมนี่ สวยแฮงจ้ะ
มีคนอีกดอกหนึ่งครับ
อีกดอกหนึ่งจ้ะ
ลงมาส่องเบิ่งว่าแต่สิบ่หมานครับมื้อนี้
ใส่บ่ได้
โอ้ย
ปูนกะตา
ปูนกะตาจุ่มกลุ่มครับ เป็น 10 อยู่เนาะสาวก้อย
จ้า
ลงมามื้อนี้ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง 10 กว่าจูมครับ เต็มกะตาจุ่มกลุ่มครับพี่น้อง เอามาตาเดียวครับมื้อนี้ ว่าแต่สิบ่หมานเนาะ งามๆ ครับ จูมหนึ่งครับ
จูมนี่ จูมเพิ่น จุกุเลยจ้ะ
อีกสองครับ
โอ้ย พี่น้อง ดอกเพิ่น
เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เวลาเดินทางกลับแล้วครับ มาเบิ่งยอดได้ยอดหมานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้า เบิ่งผลงานกันเลยจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง ผลงานที่เฮาได้มื้อนี้กะ โอ้ย พูนกะตาจุ่มกลุ่มเลยจ้าพี่น้อง มาตำว่าเห็ดผึ้งเขาใหญ่เนาะ บักหลายดอกจ้าพี่น้อง มีแต่ดอกจุ่มๆ งามๆ จ้า มื้อนี้ก็สิได้เป็นเห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งขาลายจ้าพี่น้อง เห็ดผึ้งน้ำอ้อยเนาะ แล้วก็เป็นเห็ดกอแดงจ้า ปิดท้ายเฮาก็เป็นเห็ดผึ้งเขาใหญ่จ้าพี่น้อง งามๆ จ้า หมานคักแฮงเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้
ลงมาส่องเบิ่งก็บ่ผิดหวังอยู่เนาะ
จ้า
ถ้าอยู่ยังมาพ้อมาได้อยู่ครับพี่น้อง ที่แรกย่างไปรอบหนึ่งอันบ่เห็นเนาะ ย่างกลับมาว่าสิออกเมือครับ เห็นสองสามดอกก็เลยคอยย่างหาเบิ่งครับพี่น้อง ก็ได้หลายดอกเติบเนาะ
จ้า
มีแต่จุ่มๆ ครับพี่น้อง กำลังงามๆ เลยครับ รสชาตินี่บ่ต้องห่วงเนาะ แกงแซ่บครับพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาใหญ่ เห็ดผึ้งฝรั่งครับ อันนี้เป็นจูมน้อยเพิ่นเนาะ
จ้ะ จูมดอกจูมน้อยเพิ่นจ้ะนี่
นี่ครับ คันได้รุ่นนี้เบิดก็สิงามอยู่เนาะ เหลือตาครับ นี่ก็เหลือแล้วเนาะ
เหลือตา
สิได้เก็บ จ้ะพี่น้อง ปิดคลิปแล้วก็สิได้เก็บใส่ถุงครับ งามๆ ครับมื้อนี้ ถือว่าหมานคักอยู่เนาะ
จ้า เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดกับสาวก้อยจ้า สำหรับคลิปนี้เดินทางกลับบ้านก่อนจ้า ค่อยพ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับการเข้าป่าหาเห็ดมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอลังการครับ อลังการครับพี่น้อง ตำเห็ดผึ้งเขาใหญ่ฮ่มหนึ่งครับ เป็น 10 กว่าดอกครับ มีแต่งามๆ ครับมื้อนี้ ก็เห็ดผึ้งรวมก็ได้อยู่เนาะสาวก้อย
จ้า
เห็ดผึ้งรวมก็เกือบเต็มตาครับพี่น้อง เป็นผึ้งดำ ผึ้งขาลาย ผึ้งน้ำอ้อยแน่เนาะ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้กลับมาไม้ กลับมาโซนเจ้าของเคยหาเนาะ
จ้ะ
ก็พอได้เก็บครับพี่น้อง เห็ดช่วงนี้ก็ เห็ดผึ้งก็บ่ทันออกใหม่ครับ เป็นออกเรื่อยๆ ครับ เห็ดอย่างอื่นก็บ่ปานใดเนาะ มีแหน่เป็นเห็ดผึ้งครับ พอได้เก็บแหน่ เห็ดกอก็มีเป็นบางฮ่มครับพี่น้อง ก็แล้วแต่สิ แต่ว่าต้องฮู้ฮ่มฮู้หมายครับ เห็ดกอฮู้หลายๆ หม่องหลายๆ หมายก็ยามเบิ่งเนาะ
จ้ะ
เพิ่นก็บ่ได้ออกทั่วเบิดทุกหมายครับ เอาละครับ สำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ ก่อนจบคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นำครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้เดินทางกลับบ้านครับ พ้อกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ